story พี่บ๊อบ
story เนี่ยเฮ้ยโซโซมี story เหรอ
ไอ้แบ็คตี้ไอศิลา
ฮะ
จำไว้เลยนะอย่าเอามีดเข้าไปนวดตรงกลางนะตายฟรี
อ๋อเล่น fight ตรงแบบตาเลยป่ะ
ถ้ามันจังหวะไหนมึงปล่อยได้มึงปล่อยไม้แบบหมายถึงว่าเปลี่ยนมีดอ่ะ
ด่ากันมันจัด
เล่นได้เฮีย
เยสเยสหัวหมีว่ะเยส
เก่งขาหัวหมี
กูปิดตัวชุบพังอ่ะหลังบ้านเมื่อกี้กูเห็นปะ
เยสกูปิดตัวชุบพัง ธนาคารไม่เข้ากูปิดตัวชุบพัง
พี่แบ็คเก่งที่สุดเลย
เอาไปอย่างเงี้ยคอมแบทศูนย์กูจะหลุด
พี่แบ็คเก่งมากเลย
ขอบคุณครับพี่โน่ขอบคุณครับพี่
แอนนี่ไหมแอน
นี่นะพี่ว่าไง
ไม่มีอะไร
ใช่เหรอมันด่าเบานี่แตกด้วยเหรอ
ทำแผนด้วยทำแผนด้วย
โอ้โห
ทำแผน
โอ้โหเฮียด่าศิลา
เฮียบั
ไง
เฮ้ยมึงว่าธุรกิจกันแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้เฮียมึงเล่นธุรกิจข้างนอกกันเลยไง
ไอ้เหี้ยบ้าไปโอ้โหเดือดไป
ไหนปล่อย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 
บ้าไปเลยบ้าไปเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยเออปล่อยเลยปล่อยเลยเอาแต่เปรียบเอาแต่เปรียบ
โหเอาแต่เปรียบว่าเอาแต่เปรียบว่า
ปล่อยเลยปล่อยเลยกูไม่สนกูเอาชนะ
โอ้โหดูโอ้โหไมเซ็ต
เพื่อนเราเพื่อนเราก็ไม่เป็นไร
นี่
ไอ้แบ็คนะไอ้แบ็ค
ฝั่งนู้น
เอ้ยเออมันไม่ใช่เพื่อนมันเอง
ใช่วงใหม่มันเป็นกันว่าสวยว่ะ
ระหว่างทางที่มันจะมาศพเพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย
เพื่อนเราหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยแทงดิแทงเล่นได้ปะยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อีก2 นาทีอีก2 นาที
เฮ้ยโอ้โหอย่างเลื้อนไอ้แบ็คเลื้อนจัดเลยว่ะ
ชิมันรู้เนี่ยใครไปหยิบศพเนี่ยโอ้เห็นไหมกูว่ามัน snipe กูเว้ยยัง
มันจะไหนมึงอ่ะ
ไอ้เฮียมันรู้ได้ไงเพื่อนมันอยู่ตรงเนี้ย
วิถี UK ว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊งเก่า
ใจเย็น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 
ก็ทุเรศอ่ะ
นายคุณในที่ไหนนี่ไม่ได้นะ
เฮ้ย skin อะไรอ่ะ
ไม่ได้ที่
skin อะไรวะ
มัน3 4ใช่ป่ะระหว่างทางมึงเฮ้ยมันจะอ้อมนะมาโยตามมาโยตามมาโยตามมามาซ้ายมา
แล้วไอ้หลอดเวลาขวามือนั่นคืออะไร
หลอด
นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวเร็ว
ไม่ต้องคุยในวาระไม่ต้องคุยในวาคุย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
คนนี้ออกได้ปะ
กูว่าละไอ้เหี้ยแม่งคนในแก๊งหายไปไหน
3 4ยัง
นี่นะครับไอ้นี่นะครับ
อย่าให้มันจะทำให้เราแยกไฟใจเย็นใจเย็น
อะไร
อย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล
ไม่ไอ้วาโดนแบนไอ้บูเลต
เฮ้ยมาแพ้ตรงกลางมาไม่มึงแยกซ้ายขวาฟังกูฟังมารวมกันมารวมกัน
โอ้ยอยู่ UK เสียงยังดังเลยว่ะ
เออมารวม
มาแล้วคุยงานอยู่บ้านเห็นยัง
ใจเย็น
เดี๋ยวมาอีกทีนึงนี่กูส่งมาให้มึงดูแล้วเนี่ย
นาทีเดียวอย่าเพิ่งมาดิ
ไอ้รั่วมึงคุยกับผู้หญิงได้เนี่ย
ชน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 เลยชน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 เลย
ชนแล้วบ้าชนแล้วบ้าน
อ่ะแล้วกูคุยกับใคร
ดึงมาดึงมาดึงมา
อุ้ยอุ้ยแม่งด่ากันพังยังวะ
พี่โน่ไปอีกไปดึงไปอีก
เดียดีรีบไปเติมชุบแล้วเพื่อนตายเยอะมากชุบแล้วรีบไปเติมเพื่อนตายเยอะมาก
ทะลุขวามาตัวนึงนะ
โอ้โห
หาเพื่อนดิยูเคหาเพื่อนดิยูเคหาเพื่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยดึงศพถอยมาอีกมันเอ้ยมึงทิ้งศพเหี้ยมาก
ศพเดียว
เฮ้ยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
โอ้โหคนในวอลหายลืมเลยว่ะ
ดึงมาแม่งหมดอ่ะใครน้องอยู่
อย่าทิ้งไว้กลางทางอย่าทิ้งไว้กลางทางดึงมาดึงมาปล่อยเลยปล่อยเลย
ลงมา
บ้านมันแตกบ้านมันแตกนะบ้านมันแตกนะ
ดึงมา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 ดึงไปดึงไป
โอ้ยแม่งด่ากันพังเลยว่ะ
โซนซ้ายนะโซนซ้ายนะฟังกู
มันเดือดจังวะที่โซโซอ่ะ
แทงยาวอ่ะ
ด้วยความ
ตายไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้ทุเรศ
อุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้กูใช้มีดดึงศพมาดึงศพมา
มาใช้มีดตีหัวได้ไงวะ
บ้านไหนทะลุบ้านไหน
บ้านมันแตกบ้านกลับไปเติมตรงกลาง
เฮ้ยเอาไอ้โป้หน่อยไอ้โป้หน่อยไอ้โป้หน่อย
กลับไปเติมตรงกลางกลับไปเติมตรงกลางดึงศพด้วย
อย่าได้ตายกดกิ๊กขวานแทงกัน
เฮ้ยกลับมาบ้าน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 
เพื่อนแล้วกลับมาเล่นบ้าน
กลับมาบ้านหน่อยกลับมาบ้านหน่อยกลับมาโยกศพบ้านหน่อยเร็วๆโยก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 สวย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 กลับมากลับมากลับมาไอ้บูสั่งเพื่อนกลับมาไอ้บูไอ้บู
อุ้มศพมาด้วยอุ้มศพมาด้วย
อุ้มศพมาด้วยอุ้มศพมาด้วยอุ้มศพมาด้วย
แล้วมันเล่นมันเหมือนพวกคนตายเล่นอ่ะมึงดูดิไอ้เหี้ยจอแม่งอย่างนั้นแบบขาวดำอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เทนี้
ไอ้น้อง
เทสเหี้ยอะไรวะ
ไอ้กูถอยถอยถอยกูเองกูเองเอ้ยใครไม่ใช่นายถอย
อยู่ควยเหี้ยกากเหี้ยขยะ
เฮ้ย
ว่าตื่นหมด
อย่าแย่งออกออกเฮ้ยกูอย่าดับสวยตายตายตายพอพอไอสัตว์ให้เอ็มนายเล่นที่เหลือถอย ถือศพถอยมา
ให้เอ็มนายเล่นรู้ดิ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากครับทุกคนเก่งมากครับ
กระจอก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 ไอ้กระจอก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 
แตกเบาดิ
ไอ้กระจอก
โอ้โหเบานี่ขี้แตก
น้อง2-0เลยน้อง
ไอ้เหี้ยมันบัฟกันจริง
ไอ้เหี้ยมันบัฟธุรกิจกันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันด่าเบานี่ขี้แตกจริง
สวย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 ลานไปสวยเพื่อน
บ้าไป
สวยลานลานไปน้องพี่ไม่ห้ามพี่ไม่ห้ามแต่อย่าหลุดกูไม่ห้ามแต่อย่าหลุดกูไม่ห้าม
โอ้โหโอ้โห
ใครด่าใครด่าอะไรอ่ะ
มึงจะมาเล่น story นะก่อนมึงจะมาเล่น story
เอ๊ะเอ๊ะนะครับนี่
ไอ้ควาย
สวยสวย
แบ็คกาไอ้เหี้ย
ด่ามันเนาะ
มันด่ามึงวะ
เฮ้ยมันด่ากูเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยไม่จี้ปั๊มไหมโดนนะ
พี่เก่งมากครับทุกคนเก่งมาก
ใคร
เหี้ยอะไรเหี้ยไม่จี้
ไม่รู้แม่งทำดีมากเลย
โคตรเหี้ยเลย
มันคอเพื่อนได้ไม่เป็นไร
เรามาเซตเรามาเซตพี่เรามาเซตเอ้ยเสียง
ใครเอาอะไรไหมใครเอาอะไรไหมใครเอาอะไรไหมไม่มีนะ
มีใครต้องเติมอะไร
กูยังไม่ได้ชุบใครเลยไอ้กูค้าง
ไม่มีก็ยืนอยู่ในวงนี่แหละ
เฮ้ยในวงไม่มีก็เข้ามาอยู่ในวงเลยมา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 
มีก็รอในวงเนี่ยรอขอบเนี่ยขอบขอบเนี่ย
เฮ้ยรอบนี้สวยนะทะลุดีจัง
ไอ้ว่าเดี๋ยวเราไปพังหลังบ้านมัน
เออ
คนดูครับมันไม่ไหวครับไอ้เหี้ยแก๊งศิลาไม่ไหวกับแก๊งผมหรอก
โอ้โห
จะบอกให้
โอ้โหดูแม่งพูดว่ะ ไอ้เหี้ย แม่งบัฟธุรกิจกันข้างนอกไอ้เหี้ยมันรั่วอะไรวะ กูว่าเดี๋ยวสักพักทะเลาะกันจริง
เลยอ่ะ จบลี่อ่ะเจอกันหน้าเฟซ น่าจะมีรูป
มันเอามาจิ้มแก๊งผมไอ้เหี้ยศิลาไอ้เหี้ยมันเอามาจิ้มแก๊งผม มันอะ มาจิ้มแก๊งผมไอ้เหี้ยศิลาแม่งโดนกูดิไอ้เหี้ยกูกลัว
โหนำ2-0แล้วนี่หว่าใช่ปะ
หัวเราะที่หลังดังกว่า กูขอไม่เอาตัวแรงนะ
นำ2-0แล้วนี่หว่า
ขอไม่เอาตัวแรงนะกลัว
ไอ้แบงค์อันนี้เล่นกี่ไฟอะไรไงเนี่ย
อะไรนะเพื่อนห้าไฟเพื่อนห้าไฟห้าไฟ
ไปถึง5ก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใครถึง5ก่อนชนะ
หนาวด้วยเนี่ยกินน้ำเย็นหนาวจัง
พี่ไม่กินไม้เลยอย่างเงี้ย
จุดแตกหักว่ะจุดแตกหักสตาร์บอยว่ะบาส
4 นาทีเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยงานนี้มีพังอ่ะไอ้เหี้ยด่าธุรกิจกันข้างนอกไอ้ควยเอ้ย
ความจริงความจริง
เดี๋ยวลองแกล้งนะ
เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามารู้แล้วเร็วเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยอย่าเมออย่าเมอเฮ้ยเฮ้ยขาขาเฮ้ยอย่าเมอ
เฮ้ยรอ
เฮ้ยเฮ้ยใครมึงอ่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น4-2 4-2ใจเย็น4 นาที
เดี๋ยวเราไม่มีพื้นที่เล่นไหม
ไอ้เหี้ยเหมือนภาพขาวดำเลยว่ะไอ้โจ
เนี่ยมึงนันมารันเวย์
ตอนเช้ามันสวยอยู่พี่
ไอ้เหี้ยกลางคืนมานี่มึงใส่กรอบได้เลยเนี่ย
แต่ดูแม่งสีดำเจอกันสีดำอ่ะ ภาพแม่งก็มืด
อ๋อมันดูมันแยกที่กางเกงวะ
อ๋อใช่กางเกงขาว
เอาเลย
มาชน
ชนเลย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  ชนเลยพื้นที่มันน้อยพื้นที่มันน้อยชนเลย
ชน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 
อย่าประมาทนะ
อูมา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 มาตายเยอะอูมาอูมา
โอ้ยงี้ใครมีไม้ก่อนก็ได้เปรียบเลยดิใช่ปะ
ไปไปพอทิ้ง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 ศพเลย
แก๊งไหนมีไม้ก่อนได้เปรียบเลยดิใช่ปะ
ก็ได้เปรียบอยู่พี่ช่วงนี้ M9 ก็ M9 ก็แรงนะ
ไม่กลัวไม้มันโอพีกว่าว่ะ
อย่าถอยมาอย่าถอยมาอย่าถอยมาดันขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันขึ้นไปตรงกลางขึ้นไปตรงกลางเฮ้ย
เฮ้ยที่เหลือมายัดสองคนพอ
ที่กูบอกว่าเล่นไม้ได้เปรียบเพราะว่ามันส่วนมากคนมันช่วงเฟสนี้มันมีแต่มีดกันไงถูกไหมล่ะ
รออย่างเดียว
ไปไหนรู้ไปไหนปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบด้วย
มันยัดกันยังไงวะน่ะ เฮ้ย
กลางไฟส่งกลับมาด้วยนะ
เฮ้ยทำไมยัดลายเดียวกันหมดเลยอะ
เจ็บดิมึงไอ้เหี้ยไอ้ควายผู้สวัสดิการไม่ไหวกับพวกกูหรอกเฮ้ยเติมไปเติมไปเติมตรงกลางไปเติมตรงกลาง
ตรงกลางเล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้
โอ้โหนี่มุดมาว่ะ โอ้ยมุดมาว่ะ
ตรงกลางอย่างเดียวดึงศพด้วยดึงศพด้วยดึงศพด้วย
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
หลังบ้านตายหมดหลังบ้านตายหมด
ใครรุ่นเดียวอย่า
ปั๊บปั๊มก่อนปั๊บปั๊มก่อนปั๊บตาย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 เฮ้ยไปตรงกลางเดินไปตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ได้เล่นเข้าได้เข้าเบาได้เบา
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายกลับไปขวาเฮ้ยใครอยู่ซ้ายอ่ะกลับไปขวาไอ้เหี้ยมึงจะแยกกับเพื่อนทำไม อย่าแยกอย่าแยกกลับไปขวากลับไปขวากลับไปขวาไปเติมเพื่อนไอ้เหี้ยไฟอย่าแยกไฟอย่าแยก
เออแลดูมันพูดดีเนาะ
ไฟอย่าแยกไฟอย่าแยกไปขวาหน่อยไปขวาหน่อยฟังกูนะกลับบ้านมากลับบ้านมาวิ่งกลับบ้านมาแล้วพอแล้วพอแล้วกลับบ้านมา M9 ดิมึงเดินด้านหลัง M9 ดิมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวุฒแจกไอ้ควายไอ้เหี้ยวุฒแจกไอ้โง่ไอ้ทุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งจนไอ้เหี้ยอย่างจนน่ะ M9 ไม่มีทุเรศ เฮ้ยพอไอ้บอยพี่บูเองพี่บูเองมาที่เรือถอยที่เรือถอยพี่กับบ้าเองที่เรือที่ลอยที่เรือถอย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 
จึกจักจึกจัก
แรงดิมึงแรงดิมึงไม่ตาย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 
ย้ายศพย้ายศพดิย้ายศพดิ
ตาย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 เกิดเกิดเกิดใจเย็นหาตัวมันหาตัวมัน ตาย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 
เฮ้ยใจเย็นอย่าคุยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าคุย
มือว่างย้ายจบใคร
จะตายจะตายจะตายเจ็บมากเจ็บมากตายตายสวยไอ้เหี้ยโอ้ M9 ดีจัด M9 แรงจัด เฮ้ยเฮ้ยนี่มันช่วยพี่หน่อยมึงเห็นไหมเนี่ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเพื่อนหน่อยจุ๊บเพื่อนหน่อย
ฮัลโหลอีสัตว์มึงทำอะไรวะอี
ตายตายตายไอ้เหี้ยแรงแรงตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้มากมองหน้าดีเออมันอยู่หมดยังหมดยังหมดยัง สวยสวยเพื่อนหายไปหนึ่งเพื่อนหายหนึ่งเพื่อนหายหนึ่ง
โหลยโหลยแก๊งหมา
โอ้โห
โอเคสวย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 
รู้จักกันจริงก็
ผมไปเอาศพมาเดี๋ยวผมรวมศพแป๊บนึงนะ
เสียงเยอะใส่เสียงเยอะใส่เสียงเยอะใส่
แตกบายศิลาสตาร์บอล
โอ้โหไอ้เหี้ยโน่ไอ้ควาย
ไหวปะวะไอ้ศิลาสตาร์เบีย
เฮ้ยอะ
เอาน้ำปลามาเลย
ไอ้วา
เอามาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวานะไอ้เหี้ยวานะเฮ้ย
เมื่อกี้เนี้ย
จดนะ
30
ไอ้เหี้ยวานะไอ้สัตว์
แค่อะไรกูเปล่าวะ
แล้วมึงนะ
แบ็คมึงใช้เบยูวันไม่เหรอมึงร้อนตัวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อน ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่เตรียมของไม่ต้องของ
นี่กูพิมพ์เลยไอ้เหี้ยวาไม่ได้กลับแก๊งละหนึ่ง ไอ้เหี้ยวานะ
พี่เก่งมากครับพี่ทุกคนเก่งมากครับเก่งมากครับ
อีกสองไฟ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 
ครับอีกสองไฟครับอีกสองไฟครับพี่
รอดูรูปหน้าเฟซเลยอะ
เราไม่แพ้เราไม่แพ้เราไม่
ไอ้เหี้ยวาไม่ได้กลับแก๊งแล้วหนึ่ง ไอ้วาไอ้วาไอ้วา พี่บ๊อบบอกมึงไม่ได้กลับแก๊งแล้วหนึ่งอ่ะบ๊อบบอกเงี้ย มึงด่านามสกุลเมื่อกี้เนี่ย
หยอกพ่อมึงดิ เหี้ย ไอ้เหี้ยยังจังไรเลยสัตว์ ทำไมเปิดกระเป๋าแล้วค้างไว้โจ
อะไรนะพี่
แต่กูรักสิงโตนะเว้ยสิงโตมึงจำกูไว้กูชื่อเฉาก๊วย
เป็นย่อนเลย
มาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมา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 กูไม่ให้มันเล่นอ่ะ
เสียงไอ้กล้วยเหมือนเด็กเอ๋อเลยไอ้เหี้ย
มันจูกันไม่ติดเลยมึงเล่นดีแล้ว เนี่ยมันออกวงมันเสียเปรียบไอ้เหี้ยมึงดันมามันจะได้มีพื้นที่เล่น
กูชื่อกล้วย
พอแล้วพอแล้วอะไรนะเพื่อน
อย่าออกซ้ายขวาเยอะ
มึงบอกเลยมึงบอกพวกมันเลยกูอยู่ข้างหลังบ้านกูรอดึงศพให้
พี่บูสั่งไฟก็ได้นะพี่
โหลฝากมึงฟังกูนะ
ดูหน้างานเลย
กูฟิกเตอร์ทุกสถาบัน
ใครนะ
ใครมาแนะนำตัว
อะไรนะเตือนนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
นี่กับสมัยนี้ใครมาแนะนำตัว
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยสามไฟแล้วกูใช้ AD แบนเดียว
โอ้โห
ใครเอา AD เปล่า
จำไว้นะ
ใครเอา AD เปล่า
ไอ้แบ็คมึงไม่ใช้เหรอ AD อ่ะ
กูใช้ไปอันเดียวเองเพื่อนไม่กูเล่นหลังบ้าน
อย่าลืม
มา
มึงอย่าโฟกัสที่อุ้มเขาอย่างเดียวอุ้มเพื่อนเราก่อนนะเว้ย
เฮ้ยบอสกล้วยว่ะ
แบ็คคนไหนอ่ะ
นี่กูคนนี้
เพื่อนอย่าประมาทนะ
ขอห้าอันห้าอัน
บอสบัวบอสบัว
สี่
ขอ50นะ
เออเล่นดีๆนะไม่ประมาทนะไม่ประมาทไฟกลางเดินขึ้นไปหน่อยไปอยู่ตรงนู้นน่ะข้างหน้าน่ะตรงหินข้างหน้าตรงเพื่อนน่ะ
ถ้าเกิดชนะเดี๋ยวกูซื้อบราวนี่
มึงใช้ระบบมันใช้ระบบเปลี่ยน skin ยังไงวะไอ้โจที่เนี่ย
กดคลิกขวาแล้วก็ใช้
ทำเองป่ะหรือว่าซื้อเป็นสคริปต์ซื้อ
ทำเองพี่
ไม้ชุบอย่างเดียวนะมีดไปตัวกับไม้
ไอ้กูเนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยเว้ยมึงทำเพื่ออะไรอ่ะเพื่อนไฟท้ายขอฟรีสไตล์เหรอ
อย่าพูดในวอนะ
ไม่ห้ามมัน
คนในวอเขา
แต่มันจะโดนก็โดนเรื่องของมันว่ะ
ให้คนสั่งพอไม่เอาแบบนัวแบบเมื่อกี้นะเว้ยไม่เอานะเว้ย
มาเอ้ยครูดาวกี่ทีวะครูดาวกี่ทีนั่งขึ้นไปดินั่งขึ้นไปดิครูดาวกี่ทีเล่นเลยมาดิมาดิไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเอาดิเลยชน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 เลยไม่แลกซ้ายไม่ขวาไม่
กูอยู่ขวานะมา
อูมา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 
ตกมาตกมา
สวยสวยมาก
ฮัลโหลกลับศพเพื่อนแล้ว
ช่วยกันย้ำหน่อยช่วยกันย้ำหน่อยช่วยกันย้ำหน่อย
แบ็คโดนนะแบ็คโดนนะ
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
มาอีก
อ๋อโอ้โห
ไป
เขามองกันออกเลย
หัวแดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครไม่ใช่หลังบ้านไม่ต้องถอยมา
ไฟตรงแม่งมันนะเว้ยนะ
มันนะ
ดูเล่นมันกว่าแบบอุ้มอีกเหี้ยเดี๋ยวนี้
ยัดด้วยไปยัดด้วยไป
ไม่ตายนะไม่ตาย
อ๋อได้เหรียญเนี่ยอ๋อเอ้ยเอ้ย
กากไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ซ้ายไปขวาใครอยู่ซ้ายไปเล่นขวากับเพื่อนเฮ้ยกูบอกใครไม่ใช่หลังบ้านไม่ต้องกลับมาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวพวกกูเองถอยไป
มาดิมาดิมายัดดิ
กันหน่อย
เฮ้ยเติมตรงกลางเติมเอ้ย
กากไอ้เหี้ย
แบ็คไลท์ปิดตัวชุบพังเลยว่ะ
แตกแล้วไปเติมเล่นตรงกลางพอเล่นตรงกลางพอเล่นตรงกลางพอบ้านมันแตกแล้วเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางพอเล่นตรงกลางพอ
นาล็อกนาล็อกตัวชุบ
อูมาอูมาอูมา
เสียงไอ้นายอ่ะนาล็อกนาล็อกตัวชุบ
กูมากูมาไอ้เหี้ยศิลามึงจะไปไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอากูลงป้า
ไอ้เหี้ยเบาดิไอ้เหี้ยเบาดิขี้แตกเลยมึงหนีกูไปไหน
ไอ้เหี้ย
มึงก็หนีกูไปไหน
มึงเดี่ยวกูป้า
เอามาดิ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 
กลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมด
ศพมาด้วยศพมาด้วย
เอาดิ M9 หน้าหลัง M9 เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
มึงเดี่ยวกูป้า
มาดิเดี๋ยวอะไรมึงเดี๋ยวอะไรมึงเดี๋ยวอะไรมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวอะไรมึงมึงจะไปไหนเอ้ยบัฟโทษที
เฮ้ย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 เอามัวแต่ด่าไอ้ควายตื่นนะน่ะ
เล่นมีดไปเดี๋ยวชุบเล่นมีด
เอ้าเขาถึงบ้านหมดเลยเอ้าเอ้าเอ้า
กูจบแล้วนะ
เอ้า
เฮ้ยกลับมาโยกศพ
กลับมาอีก
เอ้า
เฮ้ยใครเล่นอยู่
หายบ้านแตก
กลับมาตรงกลาง
บ้านแตก
เร็วๆแล้วกลับมามันชุบมันตื่นเยอะมันตื่นเยอะ
ชุบวิ่งเข้าบ้านไปเดี๋ยวชุบ
ย้ายศพหน่อยย้ายศพ
โอ้โห มัวแต่ด่าไอ้เหี้ย
วันนี้กดเจมทรงสอนไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้กดเจมเครียดมาเครียด
เครียดอะไรอ่ะ
มาเครียดมาเครียด
เครียดเรื่อง
โดนแรงกดดัน
จากใคร
จังหวะเข้าสู่ชีวิตวัยผู้ใหญ่กันโดนแรงกดดัน
ใครอะแม่อะ
ที่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นด้วยกันมึงมองดีๆเปลี่ยนมีด
ขอโอกาสให้เพื่อนกวน
ไปเอา
เปลี่ยนมีดหน่อย
แม่งอยู่ไหนวะกูหาตัวมันไม่เจอ เอ้ยเอาดิเอาดิไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงจะไปไหนไอ้สัตว์กูเอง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 
เออ
ตายตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่า ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยใครอีโมกันเองอ่ะรู้อะไรอ่ะ หมดยังวะ
หมดยัง
เสียงยังใส่เสียงยังใส่
หมดแล้ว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 
เอออะไรดูมันเล่นมันดีเนาะ ไฟตรงไอ้เหี้ยแม่งหนุกนะเว้ย
อีกใบหนึ่งเดี๋ยวแจกไข่อีกใบหนึ่งแจกไข่อีกใบหนึ่งแจกไข่
ไปต้องหนุกจริง
เพื่อน
ชวนบอสไปเล่นดีกว่าว่ะ
ลั่นไปน้อง สวยสวยสวย
เฮ้ย แข่งมายังวะ
ว่าเพิ่งลืมหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้คือเขาแข่งวันนี้วันสุดท้ายเลยเหรอ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
ดินก็อยู่กับดิน
เอออันนี้คู่ท้ายแล้วเหรอ
ใช่
เล่นเหมือนเดิมไม่ต้อง
สายบนไล่ลักเจอสเต็ปโหด
แล้วก็เดี๋ยวตามขึ้นไปเลย
เล่นไฟท้ายอย่าประมาทนะ
ไม่ประมาทนะเอาแบบเดิมนะเล่นแบบเดิมนะ
อ๋อพรุ่งนี้ก็คือรอบชิงเลยเหรอ
แบ่งที่พี่ไปได้นะ
ใช่
โอ้ยเจสมาเชีย นี่คืออะไร
ก็คือ
ชิงแล้วใช่ปะ
คู่นี้ใครแพ้ ใครแพ้ไอเนี่ยใครแพ้ใครแพ้ ใครแพ้คือลงมาเจอเตี่ยละ
เดินตามเลย กูบอกเลยนะเฮียคนที่แพ้ไฟแรก
ใครชนะก็กลับขึ้นมาเจอไรลัก
มันทำอะไรไม่ได้
แต่ถ้ากูเป็นไรลัก กูจะแพ้ลงมานะ
เออไอ้เหี้ย
ตบหมดเหรอกวาดหมดเลยเหรอ
จริงๆมันมี cooldown อ่ะน่าจะ
กูจะแพ้ลงมาถ้ากูเป็นไรลักษณ์
ตีกันได้นะเว้ยพอมันเข้าปุ๊บแม่งตีเลยอ่ะ
เป็นแผน
ตั้งตัว ใช่ปะ
ไม่ให้แก้อะเข้าใจปะ
อ่าฮะ
ไม่หมายถึงว่าไอ้คนที่มาดักรอแล้วอ่ะพี่ get ปะ เฮ้ยมาเลยใจเย็นมาเฮ้ยมาเล่นเลยนะ
ไอ้ไม่รู้ว่าจะเล่นปล่อยจอยแล้วได้บ๊อบเล่นแบบวัด skill play อ่ะ
สายเสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
เออ
เสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
แต่มันก็แต่ถ้ามันไม่ออก
อาจจะเล่นแบบวัด skill play ก็ได้
ก็ใช่เนาะ
ไปเสียงหายเลยอ่ะ
นี่ดูกูพิมพ์ไหมบัส ถ้ามัวแต่ช้า4 ทุ่ม มีธนาคาร
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเอาเลยเอาเลยชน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 
1M
เฮ้ยใครมือใครมืออย่าประมาทนะแบบเดิมนะอย่าประมาทนะไม่เล่นซ้ายแล้วชนขวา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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะมึงไม่อยู่ในเมืองใช่ปะ
อยู่
ออกไปก่อนเนี่ย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ก็อยู่เหมือนไม่อยู่อะบาสตอนเนี้ย
โอเค โทษ ที่ไหนจ้า โอเคอยู่แลนด์นะ อ่ะ
เพื่อนหน่อยเฮ้ยหยิบศพหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย
ไอ้หลอดน่าจะไม่อยู่เนาะ
ฟังกูนะฟังกูนะเดี๋ยวเพิ่งไอ้วาลื้อซ้ายไปก่อนวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยซ้ายซ้ายรีบปิดแล้วไปเล่นขวาเลย
เอ้ยไปเล่นขวาไปเล่นขวาเอ้ยตรงมึงฟังกูอูมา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 
สวัสดีครับ
ทำบ้านตรงกลางได้ป่าวะ
ได้บาไปคือแล้วเพื่อนเอ้ยตามกูไปเติมซ้ายไปเติมซ้ายไปเติมซ้ายเลยดังขึ้นไปซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนดังขึ้นไปเลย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 ไปเอาเพื่อนมาอย่าให้มันมีที่กักศพไปเอาเพื่อนมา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 ใครไม่ใช่ไปกลางขึ้นไปใครไม่ใช่ไปกลางขึ้นไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไปให้หมดขึ้นไปให้หมดเอาเพื่อนด้วยอย่าห่วงเล่นนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอย่าห่วงเล่นนะเอาเพื่อนนะ
หัวเขียวหัวเขียว
มันแรกบ้าน เฮ้ยบอกเพื่อนกลับบ้านเลยบอกเพื่อนกลับบ้าน
กลับมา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 ไอ้บ้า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 
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยมาไหนมาไหนมาไหน บ้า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 
บ้านมา บ้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลับบ้านกลับบ้านไป
โอ้ย
เฮ้ยไอ้บับตายบับตายเอาหัวเขียวหน่อยเอาหัวเขียวหน่อยเอาหัวเขียวหน่อยเฮ้ยกลับมาหัวเขียวหน่อยโฟกัสหัวเขียวกูหน่อยเฮ้ยหัวเขียวชุบอยู่เห็นไหมพี่บูพี่บูยืนให้เพื่อนตั้งหลังให้เพื่อนบูหน่อย
ไอ้จอ
ฮะ
ไอ้แบ็ค9,800
กลับมากลับมาไอ้บูแบบฝั่งกลับมาบู
เท่ากู
ไอ้บูสั่งเพื่อนกลับมาบู
กูว่าเราต้องไป9,800กันได้แล้วเพื่อนว่าไง
ก็เราต้องไป9950กันได้แล้ววะ
โอ้โหไอ้ที่นี่มา
เราไป9950อ่ะ
โอ้โหไปกันก่อนเลยงั้น
เฮ้ยมันกินอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแม็กทำทิกใหม่ไม่เป็นเว้ย
ไม่มีแท่นให้กูตั้ง
โอ้ไม่พูดเองด้วย
ชูเบงชูเบงชูเบงไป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 
ไอ้เหี้ยวาปิดตัวชุบเพื่อนในสัตว์อย่างโง่อะ
เฮ้ยแทงเยอะ
สวยขาดสกอร์คอยเลยปากอ่ะ
เออยังไม่อ่านใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยวาเกินไปเพื่อน เฮ้ยอาสูตรเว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 ้ยด่ามันนี่ด่ามันเพื่อนด่ามันเลยด่ามันเลย ใครไม่ด่ากูเอาออกแกง
โอ้โห
แบ็กกากใครไม่ด่ากูเอาออกแกง
ใครไม่ด่าก็ออก
สวย ใครไม่ด่ากูเอาออกแกงใครไม่ด่ากู
ใครไม่ด่าก็แก๊งเด็กในแก๊งแม่งด่ามัน เฮียอะไรของมันอ่ะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
ไอ้แม็กดูเป็นตัวตลกในแก๊งเลยเฮีย
มันเป็นหัวแก๊งนะ
พี่แม็กเป็นหัวแก๊งมาแนวนี้เหรอ
แกงให้มันวะ
ใครไม่ด่ากูออกแก๊งเลยเหรอ
ใครไม่ด่ากลัวออกเด็กในแก๊งแม่งด่าไอ้แบ็กกากไอ้แบ็กกาก
พอแล้วพอแล้ว
แนวไหนวะเนี่ยไอ้เฮีย
โอ้ยแม่งเด็กขึ้นหัวมันเลยว่ะ
แม่งด่ากูเปล่าวะ
มันยังหาแม่งด่ากูเปล่าวะไอ้เหี้ยมันทำได้ไงวะ
แม่งอาจจะมีอะไรในใจกับกู
ว่ามันรั่วแล้วว่ะ
ใช่ปะ
แกงพวกกัน
ฮัลโหลมึงไม่ได้มีอะไรเกรงใจกับกูใช่ปะเพื่อน ไม่มีนะ
รั่วว่ะแก๊งมันรั่วจัดเลย
ฮัลโหล
ไม่มีใครตอบไม่มีใครตอบ
ฮัลโหลไม่มีอะไรใจอะไรกับกูใช่ไหม ไม่มีนะ
ไอ้แบ็คมึงเจ็บอะไรเนี่ย
ไม่กูถามไม่เฉยไงว่าเออเก่งแล้วไม่มีอะไรใจกับกูก็ดีเผื่อไม่มีใครไม่ชอบกูไง ต่อรีแรกก็50เลยว่ะเพื่อนเอาต่อเลยปะ
เย็ดเย็ด
แก๊งไหนมาแหลมๆวะสีดำอ่ะมึงกระทืบมันให้หมดดิ
ไอ้แบ็ค airdrop 4 ทุ่มเพื่อนกูว่าเราต้องชนะเอแซนะ
เฮ้ย
ไม่เอากูว่าอาขายขี้หน้าเขา
แต่มึงต้องไป airdrop
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปที่ซัมเมอร์ว่ะ
โอ้ เออ
ไอ้เหี้ยมันกวนตีนบอกมันขับรถชนกูไม่เอาส่งเลย
ไอ้เบื่อว่ะ หน้ามันว่ะไฟตรงรู้ว่าไงมันด้วยนะ
บุรพาลงก่อน บุรพาลงก่อนนะเพื่อน เพื่อน รัก
หน้ามันว่ะ